สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวหรืออยู่ต่างประเทศเนาะ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคนนะเนาะ มื้อนี้ก็มีเรื่องจะมาให้พวกแก้วเบิ่งเนาะ เรื่องนี้นะค่อยเคยเอาลงแล้วในเวอร์ชั่นของจีนเนาะ เดี๋ยวค่อยจะเอามาให้พวกแก้วเบิ่งอ่านี่เวอร์ชั่นของคนไทยเนาะ มีคนไทยนะได้เข้าไปเที่ยวประเทศลาวเนาะเราก็เลยได้ถ่ายคลิปวิดีโอ อ่าในเวอร์ชั่นเดียวกันนั่นแหละเนาะเราก็อารมณ์อารมณ์เดียวกับอันคนจีนคนที่แล้วเนี่ยแหละป่ะ อารมณ์เดียวที่บอกว่า อ่าตกลงแล้วนี่คือประเทศลาวหรือประเทศจีนเนาะนี่สรุปละเราไปเที่ยวประเทศลาวหรือเราไปเที่ยวประเทศจีนเนาะ ก็มีคลิปวิดีโอมาให้พวกแก้วเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนเนาะพวกแก้ว
สังเกตว่าตามซอกซอยจะมีร้านอาหารและคนจีนก็คือเต็มไปหมดเลยอะที่นี่คือเวียงจันทน์นะทุกคนครั้งที่เรามาถนนเส้นเนี้ยนึกว่าอยู่เมืองจีนคือแสงสีมาเต็มมากนี่ก็คือในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เราเห็นตรงนี้เขาใช้รถแท็กซี่ที่ชื่อ
และ และ ทุก นะ ที่นี่ เลยนะ
เอ ไอ เยอะมากๆมันเป็นแบบเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะย้ำนะนี่คือในตัวเมืองเวียงจันทน์เลยนะมาอีกโซนจะเป็นเหมือนโซนขายของราคาส่งอะมาแอบตกใจเหมือนกันนะตอนแรกอะร้านเขาคือไม่มีภาษาลาวเลยนะบางร้านเขายังใช้เงินกีบอยู่นะ
มาก นะ พวกแก เข้ามา บาง ที่นี่
แบบรับเงินกีบพวกแกสังเกตในซอยนั้นดิอาหารเต็มไปหมดเลยเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงบอกหน่อยดิความแสงสีที่นี่มาก
ก่อนปะ ร้านอาหาร ใครเคย ชอบ
คือเก้าหันละเนาะในคลิปวิดีโอก็คือเก้านะบ่ต่างอย่างกับคนจีนคนนั้นเลยที่เรามาถ่ายเนาะที่เราได้เข้ามาเที่ยวประเทศลาวแล้วเราได้มาถ่ายเอาคลิปนั่นนะ เนาะคลิปก็หน้านั้นค่อยลบออกไปแล้วของคนจีนนะแต่ใน Facebook กันยังมีอยู่นะ คือ ในละแวกนั้นหันภาษาจีนหันจะใหญ่กว่าภาษาลาวและในละแวกนั้นนะ บางอันห้านบาง อ่าบ่อนหันบ่มีฮอดภาษาลาวจะเป็นภาษาจีนเป็นภาษาหลักนะ ก็คืออย่างที่ก็คือว่าในคลิปก่อนคือกันนะนี่ตกลงประเทศลาวหรือประเทศจีนปานนั้นรัฐบาลนะออกมาว่าว่า บ่ให้มีภาษาอื่นใหญ่กว่าภาษาบ้านตัวเองนะ จะมากวดล่างอันเราเอาป้ายพวกนี้ลง เบ้าซื่อๆเบ้าเห็ดบ่ได้ นะเบ้าพอให้มันเลี้ยวพอได้ตัวประชาชนไปเลี้ยวมือเลี้ยวเว้นถ้าสมัยเมื่อก่อนหัน ภาษานี่นะจะเป็นภาษาอัน อังกฤษหรือว่าภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาลาวเนาะหลักๆคือภาษาลาวได้เมื่อก่อนหันนะ แต่มาเดี๋ยวนี้เบิ่งติล่ะ ภาษาลาวแทบจะบ่มีได้นะในซอยนั่นน่ะ คือมันมีก็มีตัวน้อยก่อนนะ ภาษาจีนนี่ประเจอ ใหญ่คารักคาโดนะใหญ่ประเจออีเลย มีคอมเมนต์เนาะที่คนลาวเขาได้เข้าไปคอมเมนต์นะเขาจารย์พอแก้วฟังเด้อเนาะ มีจีนเข้ามาเฮ็ดธุรกิจและพัฒนาอยู่ประเทศลาวเฮาแม่นดีสุดยอดแล้วเพิ่นว่า มีสินค้าต่างๆก็ล้นตลาดราคาก็ถูกลง ดีกว่าไปซื้อเครื่องราคาแพงจากบ้านใกล้เฮือนเคียงนี้คอมเมนต์ต่อมาแล้วว่า เบิ่งในเซิงเลิกเด้อถ้าบ่อาศัยต่างชาติลาวจะอยู่จั่งใดคิดเอา สบู่ยาสีแข้ว หอมบัวหอมเทียมมากเพชรแห่งหยังก็ได้นำเข้าเว้าแล้วเฮาคือบ่มีปัญญา อ่าแยกออกเด้อโจมตีกับความจริงว่ะนะ <laughs> มีคอมเมนต์อีกว่า <laughs> นครหลวง จีนเหรอวะ <laughs> เนาะ แล้วแล้วก็มีคอมเมนต์อีกว่าเวียงจันทน์เวียงจีนเนาะ แล้วแล้วก็มีคอมเมนต์อีกว่าบ่ฮู้แล้วก็เว้าสุ่มสี่สุ่มห้า แบ่งแยกแทรกแซงความผูกพันมิตรไมตรีของประเทศอื่นโดยเฉพาะจีนลาวลาวจีนลีมานะ ภาษาจีนก็อ่านบ่ออกแล้วเนาะนะแล้วคือจะเขียนภาษาลาวบ่ถูกนะเราเขียนว่า คิดหยังเกี่ยวกับเรื่องผู้อื่นเฮ็ดหยังล่ะ สร้าง อ่าสร้างสาพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นหันจึงแม่นายกินข้าวโตโซความเพิ่นปะนะ <laughs> มานี่เอ่อคอมเมนต์ต่อมาเนาะ ว่าให้ถึกสถานที่แด้ปากหมาสถานที่นั่นคือบ่เต็นวราช ควรแหกตาเบิ่งแด้ป้ายและป้ายบ่มีภาษาไทยแม่นแต่ป้ายเดียวเนาะก็บ่ฮู้แล้วว่าเขาคิดเขาคิดจังไดเนาะเขาคิดหยังอยู่สินะ คือคือเขาเว้าให้ฟังหลายๆคลิปนะ คนพวกนี้น่ะมักง่ายขี้คร้านแต่อยากได้ ฮู้บ่ มีประเทศอยู่บ่มัก บ่สร้างบ่สาบ่เฮ็ดบ่เองน่ะ อยากให้คนอื่นเอาคนอื่นเข้ามาอยู่มาสร้างมาสาจะได้เห็นพวกเจ้าเอ้ย สินค้าต่างๆนำเข้ามาราคาก็ถูกลงถามว่ามันได้มาตรฐานบ่นะมันได้มาตรฐานบ่ถึงแม้มันถูกก็ของอันพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงหั่นนะแต่ละมาตรฐานมันก็บ่ได้คือกัน ซื้อมาสองสามมื้อนึงมันก็ใช้บ่ได้แล้วเบิ่งในเฮือนเจ้าก็บ่ได้ใช้ดอกเครื่องเครื่องของจีนของเวียดน่ะ บ่เชื่อนี่เจ้ารีวิวเฮือนเจ้าเบิ่งเด้อเพราะว่านี่เป็นบ้านใกล้เฮือนเคียงได้ที่เจ้าใช้ทุกมื้อเนี่ยน่ะ บ่แน่เงินในบัญชีเจ้านี่ก็คือจิแม่น ของบ้านใกล้เฮือนเคียงคือกันได้นะตัวล่าสุดนี่ แตกบึนๆกันไปใส่ประเทศไทยหั่น จนว่ารถติดยาวเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตยาวเลี่ยงกันไปหลายชั่วโมงหั่น เจ็ดแปด ชั่วโมงหั่น ที่ข้ามไปฝั่งอันไทยหั่น ปานนั้นยังอยากไปแซะเขา แซะไปให้หยังล่ะ <laughs> เจ้าแซะไปให้หยังก่อนถามแน่ พวกแก้วบ่ม่มไทยดอก เขามาเฮ็ดธุรกิจหั่นน่ะมาเฮ็ดธุรกิจหั่น เบิ่งแหม ของอีหยังก็เป็นของเขาได้ เขามาพัฒนาอย่างก่อน พวกแก้วหั่นนะละแทนที่จะพัฒนาเองเนี่ยพยายามสร้างพยายามสาพยายามพัฒนาอ่าพยายามเฮ็ดทุกอย่างอยู่ในประเทศตัวเองหั่นถึงแม้ว่าเดินซ่าๆแต่มันก็เดินก้าวหน้าไปด้วยความมั่นใจ เป็นของพวกเจ้าสร้างขึ้นเอง พวกเจ้ามาให้เขาพัฒนามาให้เขาสร้างสาให้ ถามว่าพวกเจ้าได้อย่างก่อน แล้วลูกหลานพวกเจ้าจะได้อย่างก่อน ต้องคิดตระหนึกให้ดีๆนะบ่แม่นพวกเจ้าคิดค้านมาง่าย เห็นเขาเอาเงินมาเปย์ให้น้อยเดียว เอาเงินมาให้น้อยเดียวสิพวกเจ้าจึงคิดว่าเขามาสร้างสาให้พวกเจ้า ตื่นก่อน <laughs> ตื่นก่อนนะ แต่เป็นอีซังนะอยู่ในประเทศลาวหั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของบ้านใกล้เรือนเคียงที่เจ้าพวกเจ้าบ่มักหั่นแหละ เชื่อค่ะบ่ เวลามีงานต่างๆนี่ อยู่ในประเทศไทยอ้อมข้างอีสาน คนที่เป็นอันดับแรกกัน ก็คือพวกเจ้าได้ ก็คือคนลาวนั่นแหละ แตกบึ้นๆไปใส่เขาน่ะ ไปแซะกันมาเห็นบ่อันที่ว่าเปิดอันเห่าหอไอเต็กหันเมื่อวันที่หนึ่งบันเด็กน้อยหัน เหตุว่าคนไปเที่ยวซ้ำนั่น และเหตุว่าโซอวดอ้องทะนงโตว่าประเทศลาวหันดีกว่าประเทศไทยรวยกว่าประเทศไทย บ่เบิ่งความจริงนะคนที่ออกจากประเทศลาวไปประเทศไทยหันหลายซ้ำใด เขาไปช้อปปิ้งไปซื้อเครื่องซื้อของในไทยเขาว่า welcome ยินดีต้อนรับทุกท่าน welcome to Thailand นะ เอาเงินมาจับจ่ายใส่ซอยในประเทศเขาหลายเขาแฮ่งมัก ต่างกับประเทศลาวได้ ไสล่ะคนไทยเข้าไปจับอันจ่ายใส่สอยในประเทศลาวมีบ่หืม เลิกแซะก่อนนะ เบิ่งสภาพความเป็นจริงเด้อนะ ก่อนที่คิดว่าจะแซะหั้นนะให้มั่นใจก่อนว่าเอาตัวรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจึงไปแซะเขานะ ถ้ายังเว้าและกลืนน้ำลายตัวเองอยู่ อย่าแซะ เชื่อข้อยนี่ เขาหัวควันเอา